มาครับ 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 อึ่งเค้าปิ้งกับน้ำพริกข่าครับผม กับเกลือบ่ดายก็ลำนะครับเนาะ อึ่งเค้าครับผม อึ่งเค้าแม่ไข่ครับเนาะ มา จักเข้าลงกั๋นเลยครับ หนึ่งโบก สุดยอด อึ่งแม่ไข่นะครับ ดู ผ่อไข่มันนะครับ อื้อหือ ไข่เน้นๆ เอาไข่ก่อนเลยครับเนาะ มันขนาดนั้น พริกข่าครับ เหมาะ ตับครับ โอ้ หลาย หลาย ตก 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 เหมาะครับปี้น้องนะ มันขนาด ฉีกเป๋นตั๋วๆ ก็ได้นะครับ นี่นะ นี่ ฮ้วนไข่มันครับนี่ โอ้ อย่างคือ อี้ครับ ถ้าเป๋นละอ่อนสมัยก่อนเนาะ จิ้มเกลือครับผม คนใหญ่ชอบจุนะครับ กิ๋นนักบ่ดีเนอะ น่าจะหลายอยู่ครับเนาะ จุกั๋นแต๊ๆ เลยก่อนนะ <laughs> กับเกลือบ่ดายก็ลำครับ คือลำ ยอด นี่หัวมัน จิ้มเกลือฮะ ว่าจิ้มเกลือเหมาะฮะ เผ็ด พริกข่าเผ็ด โอ้ยนะฮะ โอ้ โอ้ ไข่หล่น ไข่หล่น สุดจัด เหมาะ ผมมักตรงนี้มันฮะ มันเนาะ หวานไข่อะ นะฮะ โอ้ น้ำพริกข่าไล่ โรยเกลือก่อน อันดับแรก แงนนะครับ แงนตรงมันเนี่ย หวานไข่เนาะ <laughs> สุดยอด ที่สุดเลยก็คือน้ำพริกข่าครับ น้ำพริกข่าเผ็ดๆ ถ้าเคี้ยวดีนะครับ กระด้งกระดูกกิ๋นได้หมดเลย เหมาะกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ อย่างคือครับ เมนูนี้ ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เนอะ สุดยอด ไข่ทุกตั๋วครับ เหมาะ